สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆช่องทาง YouTube นะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับสาวกันและกันนะจ้า โอ้ย พี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้เงินนำเพิ่น เทิง Facebook เทิง YouTube นี่ แต่ว่า YouTube นี่ มันก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะจ๊ะ ทาง Facebook คลิป Reels อะนะก็ผ่านแล้ว แต่มันบ่ได้ได้เงินเพิ่นนั่นจ้า สาวกันและกันก็ฝากพี่น้องทาง YouTube ไปติดตามทางช่อง Reels ของสาวกันและกันนำเด้อจ้าพี่น้อง สาวกันและกันก็ขอฝากนำแน่จ้า ผลักดันกันไปเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ซอยกันผลักกันดันไปเนาะจ้า ให้มันไปถึงจุดฝั่งฝันของเฮานำกันจ้าพี่น้อง ให้มันได้รายได้ไปนำกันเนาะจ้า โอ้ย อันฉันว่าเฮ็ดช่อง Reels อะนะ เฮ็ดสร้างรายได้ทาง Facebook เฮ็ด Reels คลิป Reels อะนะพี่น้อง โอ้ย ฉันว่าผ่านคลิป Reels อะนะ ก็ลุ้นแปรเป็นแปรตายว่าสิผ่านยามใดยามใด ทีนี้ผ่านโฆษณา Reels แล้ว โฆษณาเข้าแล้ว บ่มีปัญญาเอาเงินเขาจ้าพี่น้อง <laughs> บ่มีปัญญาแฮง เดี๋ยวนี้ก็โทษที่เจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ไปโทษเพิ่น เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดคลิป <laughs> แต่ก็สาวกันและกันก็ฝากช่องทาง Facebook นำเด้อจ้า เฮ็ดคลิป Reels จ้าพี่น้อง ซอยผลักซอยดันกันไป ถ้าซอยผลักซอยดันสาวกันและกัน สาวกันและกันก็สิไปผลักไปดันคืนเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดดันคลิปแล้วๆ เข้าทาง Facebook ไปดันคลิป Reels ของสาวกันและกันแล้วๆ ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกครั้งค่ะ